วีมามาคิมาพลิก โอ้ย
โอ้มัน
สวัสดีตอนเช้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่ามันนี่หนาวอีกแล้วพี่น้องประมาณยี่สิบห้าองศาเนาะต้องใส่เสื้อกันหนาวเดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านหลังเก่าเดี๋ยวพี่น้องเดินน้องสาวอยู่อยู่แล้วก็ไปเก็บผักเพราะว่าแกบอกว่าอ่าแกปลูกผักไว้ที่บ้านนั้นสวนนั้นเยอะกว่าที่นี่พี่น้องหลายกว่าอยู่บ้านนอกบ้านบ้านใหญ่นี่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูแวบดูบรรยากาศในหมู่บ้านนะพี่น้องจ๋าเป็นยังไงไปไปเลยกันไปกันเลยพี่น้องจ๋าไป เวียนไป นี่อีพ่อมันสิเฮ็ดอันนี้ก็อันแพร่พี่น้อง ต้นไม้ต้นไม้มันก็มาช่วงในฤดูใบไม้ร่วงพอดีพี่น้องมันก็เลยไม่ค่อยเป็นดอกนะใบมันก็ร่วงหมด แพร่เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้ก็ เอาไปเอาไปสอนปลา มานี่พี่น้องเราไปดูกันว่าจะซ่อนปลานางงาม ขาแหวนพี่น้อง จะซ่อนปลาว่าจะได้กี่ตัววันนี้ไป อุ้ยหนาวเนาะ ลมเย็นเจือยๆเลย ทางบ้านเจ้าหนาวบ่เนาะพี่น้อง บ้านข่อยคือมาเย็นแท้ เย็นดีจนว่าบรรยากาศดีๆไป ไปในบ้านแล้วเด้อ มาฮอดแล้วพี่น้องในเฮือนหลังเก่า บ่ได้เกิดหลังนี้หรอก โตมาหลังนี้บ้านนี้ โอ้ยเพิ่นปลูกของใหม่ ปลูกต้นดอกไม้ไปเบิ่งผักมา อันนี้รถ รถเพิ่นอัน ทำการเกษตรเน็ต เฮ็ดหยัง รถอีพ่อ รถไถน้องเขยพี่น้อง อือหือ อือหือโอ้นี่ไงผัก
เขาที่เหล่าเอาลูก
อ่ะอีพ่อเก็บผักพ่อ
ลูกเลย
กินเนาะท่านว่าเป็นคนมาโหดพี่น้องปลูกเล่นๆท่านว่าปลูกเล่นๆก็ได้กินเนาะเจ้าเบิ่ง
บ่ได้ปลูกจริงจังอหย่าง
เอ้ยพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้ผักชีจีนหอมๆคาริอันดานะพี่น้องเด้อเห็นบ่ ว้าว
หลาย
ปลูกก็แต่พอกิน กินข้าวแล้วเตีย
สิไปมื้ออื่นเนาะพอเด้อมีแห้งหมดแล้วบ่โอนแห้งหนึ่งซอย
จักอ่ะ
ไปมื้ออื่นก็ได้เนาะ
ก็เก็บผัก อันกกอันน้อยบกูดมันคือมันถิ่มไว้สิ
พูดมันหล่นลงมาแต่เทิง
เอ้า โอ้ย นึกว่านึกว่าจะหน่วยบกูด บกูดต้นเก่านั่นคือต้นใหม่ ต้นเก่าใหญ่เอาติ
บ่แล้ว
ว่าต้นเก่าที่มันอยู่พี่เป็นติ
บ่มีนะ
โอ้ยตั้งแต่สมัยพุ่น
โอ้ยตัวนั้นมันตาย
โอ้ไม่ครับโอ้มันเป็นของบักบักสมเกี่ยงตัว
อ้าวประเทศนี้
นี่ผักชีจีน
เก็บบักเขือยาวไปน่ะมันสิเขียว
มะเขือยาวน้ำโอ้ยมะเขือยาวก็มีดีจนว่า ประเด็นละหดน้ำนี่
ผ่านมาหนสัก
ธันวาเป็นคนมาหดต้นน้ำดีมากเลย เก็บเลยมันมีมีดกันใกล้
เหยียบผักกัน
โอ้ย
โอ้มัน
วีมามาคิมา pick the aubergine เร็วๆมาคำ pick พี่น้อง เก็บเลยมันมีมีดกันใกล้
Small plant, but, but uh, give good, eh?
Yes.
Look.
Wim don't don't step on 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 the the อันนี้นี่นี่นี่ นี่ yes the vegetable เอาเก็บเร็วๆบิดเอา take take that one big one big one พูดนะ ต้นพูดเออพี่น้อง twist นะ ได้บ่ เก็บแต่ละนิดมันคือบ่ออก
ดึงแห้งมันก็ขาดออกแล้วเนาะ
บิดเอาบิดเอาอ่า อ่าได้แล
เออ้นั่นแหละ
ว เอาต้นนี้อันนี้น้ำมันหน่วยใหญ่แล้วมันจุ่มดินน่ะอัน the one with the on on the on the earth นะ here เออบิดเอา
มีได้ที่ที่ผักผักคะน้า
อืม <laughs> ต้นน้อยๆเป็นหน่วยที่จนว่า อันนี้ก็ผักผักอะไรนี่ผักกวางตุ้งใช่ไหมพี่น้อง นี่ผักชีเก็บผักชีจะเบียม
A lot of coriander, eh?
Yes, take out
What?
this burger ให้เราเก็บ
เก็บตาม
burger burger
With the roots?
Yes, big the big one นะ not small one นางงามเก็บ สิดาบไหมนะมึงสิไม่นางโกงโกเห็นอย่างเป็นนางงาม
More?
Yes พ่อละติมันมีอยู่บ้านมันบ่
ๆเอาผักคะน้าบ่
เออเอาพ่อเออเออกระนุก
คะน้ามีตัวใหญ่ๆมัน
ปิด
คะน้า
ขนาดพอ
ตักคะน้า อีก
เอาจะกกเอาไปผัดคะน้าหมูเนาะ เอาสองสามกกก็พอแล้วพอ
สามต้นก็พอ
สามเราไป
บ่
It's kind of cabbage.
ต้นใหญ่ๆต้น สองต้น
จะเบิ่ง ได้เลยเย้
งามเลย
Kind of cabbage?
Yes พี่น้องสวยป่ะครับ กรอบดิจนว่ากรอบแกรบกรอบแกรบเลย
นั่นแม่หน่วยใหญ่ๆเก็บบ่ให้มันสิแก่มันบ่
ช่วยผัดให้เรากิน
นั่นน่ะ
เอาเดี๋ยวพอเก็บผักบุ้งอ่ะ
นี่หน่วยนี่
ใส่
บ่นั่นอีกหน่วยต้นนึงน่ะมันแก่มันสิแก่
เอามีตัดเลยมีตัดควร
ตัวนี้ นี่นะ
เออนั่นแหละ
โอ้ต้นน้อยๆอย่างนั้นมันคือเป็นหน่วยดีแท้ ตัดควรเลย
เอาอีกเอาอีกบ่ตัวนี้
อันนั้นแหละหน่วยใหญ่ๆน่ะ
ตัด เออนั่น เอาตัดผักบุ้งไปแค่นี้
อุ้ย
อีดาวอยู่เฮือนบ่ล่ะ
ไปตัดใหม่
ไปละติ
เขาก็ไปแต่สอบแต่ไปแจ้ง
ปื้อคือมันแท้เนาะ
โอ้เขา เวลาเขาได้เนาะเวลาเขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดเวลาบ่เฮ็ดเขาก็อยู่คือกันนั่นล่ะ
เพราะขนาดคือมันเกิดแซ่บอยู่มันนี่
มันก็หว่านอยู่นี่นี่
อือ
ต้นน้อยมัน เอาไปปลูกหุ่นบ่งามเขาอยู่นี่วะ
บ่
เป็นหยังวะ
อยู่นี่มันบ่แดดมั้ง
อยู่นี่มันแดดแห้ง
เออมันอาจจะบ่แดดก็ได้เนาะ
อยู่พุ่นมันบ่แดด
เพราะเพื่อเฮ็ดตัวเฮ็ดข้างเด้
ก็โอ้ยเวลาเวลาร้อนน่ะมัน มันต้องหาร่มให้มันมันก็อีกอย่างไปอย่างหนึ่งบัดปีนี้มันเกิดหนาวนี่
ปีนี้มันเกิดหนาวอีหยังพอแล้วอะ
พอยัง
ไปพัดมันสิพอเด้ออันนี้อยู่ที่นั่น
เอาอีกเอาอีก มันน้อยอยู่ มันเฒ่า
โอนไปไสนี่โอนไปเฮ็ดงานแล้วติ
That is no aubergine in the garden?
Where?
In the house.
Not the long one.
เดี๋ยวสิหยิบแพก่อนมื้ออื่นยังมื้ออื่นยังไปพอได้บ่โอนซอยแรงหนึ่ง
จะให้ผู้ใดไปแหน่
ไปเอิ้นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลุง
อ่ะ
เอิ้นตาห้วยหมู่นี่เอิ้นพ่อใหญ่ลิน สามสี่คน
เก็บพอเอาเก็บ พุ่นน่ะ นั่นน่ะผักนั่นวิม
ยังบ่ทันได้ล้าง เอาไปล้างข้างนอกก็ได้
นางงาม กลางหมู่บ้านแล้วเด้อพี่น้องนี่ผักเป็นปลูกกันงามดีเนาะขยันหดเนาะ โอ้น่าจะน้อยบักกูดไม่จะได้กินนะ
ไปล้างมือล้างเช็ดมือเอาไปเฮ็ด
I don't know.
มันบ่ค่อยใหญ่บ่บักกูดนี่
พี่น้องบักกูด เต็มต้นเลยเห็นบ่ แม่ไม่เห็นดอกมันย้อนแสงพี่น้องจ๋า เนาะ ไก่มาเข้ามาจิกตินี่
บ่มีไก่สมัยนี้เขาเซาเลี้ยงไก่ในบ้าน ก็ดีไป
พี่น้องเบิ่งมา
ทำไมเขาเลี้ยงไก่คือ คือเอาแต่เขาแต่เก่าแต่กี้กัน
ฮัลโหลน้องนิชา น้องนิชาคุณเหล่าเก่าพี่น้อง น้องนิชา นิชาไปให้ไปเล่นกับลุงวิมไหม
นอนไปนะ
ผู้ใดสิอุ่มเป็น
เอาไปนั่งเลย
รถหรือใส่ยักเทือบ่ล่ะนี่ รถน้องเคย
ก็ไถก็ไถ
ใส่อยู่ติเออ
ยามไถก็ไถบ่ไถแต่หน้าเจ้าของ
เดเดเอ่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเก่าข่อย ไป สมัยตะกี้ก็บ่มีอิหยังก็ สมัยตะกี้บ่มีอัน เอ่อ บ่ได้เฮ็ดจังซี่เป็นต้นไม้ โอ้คิดฮอด ตะกี้ก็เป็นโอ่งใหญ่อยู่นี่พี่น้อง นี่บรรยากาศบ้านเลยพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องมาหาพาฝรั่งมาหาคนเฒ่า <laughs> คนเฒ่า
เออ
ไปหาอีพ่อกัน อันนี้บ้านข่อยพี่น้องจ๋า ยายสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ เฮ็ดหยังอยู่
เอ
สบายดีสบายดีครับ
คือเนาะเออ
<laughs> เป็นจะได
ไม่จะได้ก็อยู่จังซี่มาว่าอยู่จังไดเออ
อยู่จังซี่ สบายดี
สบายดีบ่บ่เป็นหยังดอกบ่เก็บบ่ไข่ดอกอยู่ดีอยู่
เออมาหาคนเฒ่าพี่น้อง
ฮะ เก็บเก็บแอวเนาะไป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 ยาให้กินแหน่ยาเก็บแอวเก็บหลังนั่น
บ่
บ่ฮู้
มันบางเทื่อบางเทื่อย่าเขาน่ะมันก็เอาเอามามันก็บ่ได้เอา พี่น้องได้แล้วเด้อผักเนี่ยเห็นบ่ได้บักหลายเลยพี่น้องจ๋า เก็บแป๊บเดียวเห็นไหม ได้ผักเต็มถุงเลยมีผักคะน้าผักชีผักบุ้ง แล้วก็อะไรนะ บักอ่ามะกรูดแล้วก็อะไรอ่ะใบมะกรูดแล้วก็อะไรนะพี่น้อง มะเขือยาวพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปทำกินกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันที่บ้านพี่น้องจ๋าไป